คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่หนึ่งเมษายน พันธสัญญาอันดีต่อเรา สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหกถึงสิบแปด เหตุฉะนั้น เราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้น ก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเรา ซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมาก หาที่เปรียบมิได้ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้น เป็นสิ่งของที่ไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้น ก็ถาวรนิรันดร์
เมื่อเราตระหนักว่า พันธสัญญาของพระเจ้า มีไว้เพื่ออวยพรลูกของพระองค์ให้เกิดความมั่นคง เราจะมีความชื่นชมยินดี และมีสายตาจับจ้องในสิ่งที่ถูกต้อง ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบแปดกล่าวว่า เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่มองเห็น แต่เราเห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะสิ่งของที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งของที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ นั่นก็คือชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา ผู้เชื่อที่ติดตามพระเจ้า ย่อมปรารถนาที่จะเป็นเหมือนกับพระเยซูมากขึ้นวันต่อวัน คือเติบโตขึ้นในสง่าราศีของพระองค์ ในระหว่างทางที่เราจะเป็นเหมือนพระองค์นั้น พระเจ้าได้หนุนใจเราหลายสิ่ง สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนคือ พระเจ้าทรงสอนเราด้วยความรัก เหมือนพ่อแม่ที่รักลูก พยายามขัดเกลาลูก ให้เติบโตในทางที่จะดำเนินชีวิตในโลกนี้ได้อย่างดี พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ก็ทรงเป็นเช่นนั้น พระองค์ทรงคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดให้กับชีวิตของเรา เพื่อจะนำพาเราไปสู่มิติแห่งความเจริญรุ่งเรืองกับพระองค์ สิ่งที่พระเจ้าใช้ในการสอนเราคือพระวจนะของพระองค์ เพื่อปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเรา ดังนั้นเราจึงควรเอาใจใส่ในพระวจนะของพระเจ้าอย่างจริงจัง เราต้องคิดเสมอว่า แผนการที่พระเจ้าให้กับเราสูงกว่าความคิดของเรา เราจะเข้าใจความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและหนทางของพระองค์ที่ปรารถนาให้กับเรา ได้ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า เพราะพระวจนะจะสำแดงสติปัญญาของพระเจ้า และทิศทางของพระองค์ที่ให้กับเรา สิ่งต่อมาที่เราได้เห็นคือ พระเจ้าปรารถนาให้เรามีความหวังใจผ่านทางพระเยซูคริสต์ เพราะพระพรนานาประการมาทางกางเขนของพระเยซู พระเจ้าไม่ต้องการให้เรามีความทุกข์หรือยากลำบาก ในการเดินในทางของพระองค์ แต่เมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ และเราเจอความทุกข์ยากลำบาก พระสัญญาผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขน จะเป็นความหวังใจของเรา พระสัญญาของพระองค์ที่ให้กับเรานั้นเป็นจริง เมื่อเราเดินกับพระองค์วันต่อวัน พระองค์ทรงตรัสว่า พระองค์จะอยู่กับเราวันต่อวัน และจะอยู่กับเราเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค คือตลอดชีวิตของเรา และสิ่งสุดท้าย พระเจ้าทรงรักและอดทนนานกับเรา เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า เป็นทายาทที่พระองค์จะนำพาเรา ให้ได้รับสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน เมื่อเราเผชิญความทุกข์ยากลำบาก จงระลึกถึงพันธสัญญาของพระเจ้านี้ และให้สายตาของเราจับจ้องไปที่เป้าหมายของพระองค์ จะช่วยให้เราไปจนถึงวันสุดท้าย ดังที่พระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบแปด บอกเราว่า พระเจ้าทรงช่วยผู้ที่รักพระองค์ ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง
พันธสัญญาของพระเจ้าเพื่ออวยพรชีวิตของเรา เราจึงชื่นชมยินดี และมีสายตาจับจ้องในสิ่งถาวรนิรันดร์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพันธสัญญาของพระเจ้าที่มีไว้เพื่ออวยพรลูก ขอให้ลูกจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่เบื้องบนและมีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ เพราะความคิดและวิถีของพระเจ้าก็สูงและดีกว่าความคิดของลูก ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน